สวัสดีครับพี่กี้ Atchanachot ทับทิมแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนสารติกวิทยา และในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม จังหวัดราชบุรีนะครับ และในวันนี้ครับท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะครับ ได้พานักเรียนโรงเรียนสารติกวิทยา มาศึกษาหาความรู้นอกสถานที่ที่จังหวัดราชบุรีกันครับ และในวันนี้นะครับพวกเราทุกคนจะได้รับความรู้ต่างๆ มากมาย ในการเป็นเกษตรกร ในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้านอย่างไรไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย
โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ได้มีพระราชกระแสดังนี้ 1. แนวทางการฟื้นฟูให้พัฒนาแหล่งน้ำเป็นที่ปลูกไม้ยืนต้น ให้มีความชุ่มชื้นสวยงามตามธรรมชาติ ให้ใช้ชื่อโครงการตามที่เสนอไปคือ โครงการศึกษาวิธีฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การศึกษาปรับปรุงบริเวณพื้นดินเสื่อมโทรมอย่างหนัก โดยมีวิธีการเสริมสร้างแหล่งน้ำปรับปรุงบ่อดิน แก้ไขปัญหาดินลูกรัง และจัดระบบระดับให้เหมาะสมเพื่อมีน้ำไปใช้
ใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน
ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ย ให้ความรู้การนำวัสดุทางธรรมชาติ หรือทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น การทำปุ๋ยหมัก และการทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อให้เกษตรกรและคนรักต้นไม้ทุกคน มีปุ๋ยที่ดีต่อต้นไม้ใช้ในชีวิตประจำวัน
ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
ในกองหลังบ้านเราได้นะครับ ในชั้นแรกเนี่ยคือเราจะปูฟางมันไปก่อนนะพี่ได้ปูไว้ให้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับน้องๆก็เอาปุ๋ยคอกนะครับเทใส่ลงไปนะครับ
ที่บ้านเรามีเยอะอยู่แล้ว
ให้รอบ
มีวัน ต่อไป
ช่วยกัน
ฟาง ปุ๋ยหมัก
กระจายให้ทั่วนะครับไม่ต้องกลัวเลอะนะครับเดี๋ยวมีที่ล้างมือให้
ปุ๋ยคอกปุ๋ย
ประมาณครึ่งถุงนะประมาณครึ่งถุง
ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และ
ฐานการเรียนรู้ไส้เดือนดินเพื่อเกษตรอินทรีย์ ได้สอนถึงวิธีการดูแล วิธีการเลี้ยงไส้เดือนที่มีผลประโยชน์ต่อการเกษตร โดยเฉพาะด้านการปรับปรุงโครงสร้าง และการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินนั่นเองครับ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป
ห้ามล่วงนะคะ ไม่งั้นเพื่อนกลุ่มต่อไปไม่อดดูแน่ๆนะคะ
ยังงดงาม
เราเลือกไว้ให้เยอะเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของไข่ไส้เดือน ลักษณะคล้ายๆหัวสิวเนาะ แบกกระดูก แบกกระดูกน้องบอกว่า
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
จากการที่ผมได้ไปศึกษาหาความรู้ที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มทำให้ผมมีความรู้ความสามารถในการปลูกพืชปลูกผัก แถมยังมีความรู้มาปรับปรุงฟื้นฟูดิน โดยใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมัก และปุ๋ยพืชสดได้ครับ
จะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
โอ้โหจาน